ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันพฤหัสอาทิตย์ที่สอง เทศกาลปัสกา เรา จะรำพึง เหมือนกับวันอื่นๆ เกี่ยวกับ องค์พระเยซูเจ้าที่ได้ประจักษ์ให้แก่บรรดาศิษย์ของพระองค์ ซึ่งในตอนนั้นสับสนวุ่นวายและท้อแท้ใจ เพราะไม่แน่ใจว่า จะมีใครที่ตายและกลับเป็นขึ้นมาหรือเปล่า แต่จากประสบการณ์ของตนเองแล้วก็บอกว่าไม่มี แต่องค์พระเยซูเจ้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นพระเป็นเจ้าที่จุติมาเกิดเป็นมนุษย์และไถ่บาปพวกเรา และพระองค์ทรงกลับคืนชีพอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสารที่บรรดาอัครสาวก ไปประกาศ หลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว ส่วนมากจะเป็นเรื่ององค์พระเยซูเจ้าที่ได้มาไถ่บาปมนุษย์และได้กลับคืนชีพ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการขัดแย้งกันมากมายเหลือเกิน เป็นต้นเวลาที่ เห็นว่าบุคคลเหล่านี้ที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเนี่ย ไปประกาศพระวรสารในทุกหนทุกแห่ง แล้วก็ ถูกจำคุก อย่างเช่นในวันนี้ก็บอกว่า เมื่อมหาสมณะและทุกคนที่อยู่กับเขามาถึงก็เรียกประชุมสภาฮัดรินและบรรดาผู้อาวุโสทุกคนของอิสราเอลแล้วใช้พนักงานไปที่คุกเพื่อนำตัวบรรดาครสาวกมาตอนนั้นถูกจองจำแล้วนะครับ แต่เมื่อพนักงานไปถึงก็ไม่พบบรรดาครสาวกในคุกแล้วเพราะเทวดาได้พาเขาออกไป ได้หักโซ่ทั้งหมดแล้วก็พาออกไปนะครับ จึงกลับมารายงานว่าพวกเราพบคุกปิดไว้อย่างแน่นหนาและคนเฝ้าก็ยืนรักษาการอยู่ที่ประตู แต่เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปก็ไม่พบผู้ใดเลยสักคน เมื่อนายทหารรักษาพระวิหารและบรรดาหัวหน้าคณะสมณะได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ต่างรู้สึกสับสนไม่ทราบว่าได้เกิดอะไรขึ้น ขณะนั้นมีคนหนึ่งมาบอกว่าดูซิคนเหล่านั้นที่ท่านทั้งหลายได้จองจำไว้ในคุกกำลังยืนสั่งสอนประชาชนอยู่ในพระวิหาร อันนี้มันเป็นเรื่องของ วันพุธที่พี่น้อง เมื่อได้ยินแล้ว เราก็จะเห็นว่าการที่ พระเยซูเจ้า กลับเป็นขึ้นมาแล้วทำให้ศิษย์นั้น ได้รับการอวยพรจากพระองค์ แต่ในวันพฤหัสวันนี้นะครับพี่น้องเราก็อ่านต่อเกี่ยวกับเรื่องของ อัครสาวกถูกนำมาอยู่ในสภาฮัดริน สมณะจึงถามว่าเราได้กำชับท่านทั้งหลายอย่างแข็งขันแล้วไม่ให้สอนได้ออกนามเยซูแต่ท่านก็ยังเอาคำสอนของตนมาแพร่ไปทั่วกรุงเยรูซาเล็มและต้องการให้โลหิตของคนนี้ตกอยู่กับเรา เปโตรและบรรดาอัครสาวกตอบว่าเราต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ อันนี้เป็นถ้อยคำ หลักของพวกเราเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าอะไรที่ขัดกับมโนธรรมของเราอะไรที่ขัดกับพระบัญญัติ อะไรที่ขัดกับความเชื่อแล้ว เราก็จะต้องละเว้น พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้า ที่ท่านทั้งหลายได้ประหารโดยตรึงบนไม้กางเขนนั้นกลับคืนพระชนมชีพ พระเจ้าได้ทรงยกพระองค์ขึ้นประทับเบื้องขวาในฐานะเป็นหัวหน้าของพระผู้กอบกู้ อย่างที่พูดตั้งแต่ต้นว่าสาวกก็จะซ้ำไปซ้ำมาว่าองค์พระเยซูเจ้าที่ถูกประหารไปแล้วได้กลับคืนชีพและยังอยู่ท่ามกลางพวกเขา เพราะฉะนั้น เราจึงเห็นว่า บรรดาสาวกเนี่ยลงทุนลงแรงมากมายเหลือเกิน ในการที่จะประกาศข่าวดีเพราะไม่มีใครรู้อะไรมาก่อนเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้นจึงเริ่มต้นจากศูนย์ และมีความเพียรทนสูงเหมือนกัน เราจึงเห็น บรรดาพระสาวกกล้าพูดกล้าทำทำให้พระศาสนาจักรของเราในช่วงนั้นเจริญเติบโตมากเลยนะครับพี่น้อง ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับคริสตังของเราว่าคริสตชนของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามพวก พวกที่หนึ่งก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ลูกเป็นธนูอยู่ในมือของพระองค์ ขอให้ เหนี่ยวธนูเถอะครับมิฉะนั้นมันก็ ธนูก็อาจจะ สนิมกิน นะครับ และคนที่สองก็จะบอกว่า ข้าแต่ข้าแต่พระเจ้า กรุณา อย่าเหนี่ยวธนูแรงนักเพราะ ข้าพเจ้าก็จะหัก และอันที่สาม บุคคลพวกที่สามนั้นก็จะบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าจงเหนี่ยวธนูสุดแรงเกิดเถิด แล้วก็ มันจะถ้ามันจะหักก็ไม่ได้เป็นไร นี่แหละก็คือพวกอัครสาวกก็คือบอกไม่ใช่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเหมือนพวกแรกที่บอกว่ากลัวมันจะ ระวังเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะหัก แล้วก็อันที่สองก็บอกอย่าอย่าแรงนักเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหัก และอันที่สามก็บอกว่าเหนี่ยวเถิดครับ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนี่ก็คือบรรดาพระสาวกที่ได้ทุ่มเททำงานโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยและไม่กลัวอะไรไม่ท้อแท้นะครับ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึงพระเยซูเจ้าได้บอกทุกคนเป็นต้นนิโคเดมัสว่า ผู้ที่มาจากเบื้องบนย่อมอยู่เหนือทุกคน และผู้ที่มาจากแผ่นดินนี้ย่อมเป็นของแผ่นดินนี้ แล้วก็พระองค์ยังบอกอีกว่า พระเจ้าประทานพระจิตเจ้าให้เขาอย่างไม่จำกัด พระบิดาทรงรักพระบุตรและมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระเยซูเจ้า ผู้ใดมีความเชื่อในพระบุตรย่อมมีชีวิตนิรันดร และผู้ใดไม่ยอมเชื่อฟังพระบุตร จะไม่มีชีวิตนิรันดร พี่น้องครับหลายครั้ง หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีอย่างเช่นโทรทัศน์หรือว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือรถยนต์หรือจะเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เวลาเราเปิดโทรทัศน์เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทำงานได้อย่างไรแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันทำงาน แล้วผลที่ได้มาก็คือเป็นภาพที่เราเห็น รถยนต์ก็เหมือนกันสตาร์ทรถไปแล้วเห็นมันไปได้เราก็ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไรเพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่นายช่างใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเชื่อไหมครับว่ามันทำงานเชื่อสิครับเพราะมันเห็นภาพในโทรทัศน์แล้วก็เห็นรถยนต์วิ่งไขว่ไปมาได้ซึ่งก็พ่อบอกสมัยนี้ว่ารถยนต์เนี่ยไม่ใช่อื่นไกลก็คือเหล็กไหลที่มันไหลไปไหลมา และคนที่ตระหนักให้ดีว่ามันมีล้ออยู่เนี่ยก็กรุณาขับรถด้วยความระมัดระวังและสวดภาวนาขอให้พ้นภัยทุกครั้งที่เดินทาง เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่ารถพาไปรถพาลงเนี่ยไม่ใช่อะเราพารถลงมากกว่าหลายครั้งจะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้น ในเมื่อเราไม่เข้าใจว่าโทรทัศน์มันทำงานอย่างไรวิทยุทำงานอย่างไรรถยนต์ทำงานอย่างไรแต่เราก็ยังเชื่อว่า มันทำงานมันถึงมีภาพมันถึงมีล้อวิ่งไปได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ หลายคน ก็ไม่รู้ว่า ความเชื่อในตัวของเราความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยมันทำงานอย่างไร และ ทุกคนที่มีความเชื่อปฏิเสธไม่ได้ว่า พระเยซูเจ้าทำงานอยู่ในตัวเขาแต่จะให้อธิบายนั้นคงยาก ยากครับ สิ่งที่เห็นได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงในคนคนหนึ่งที่เชื่อในองค์พระเยซูเจ้า เขาจะไม่เดินตามความคิดของเขาหรือ ความคิดของประสาฝ่ายโลก แต่เขาจะคิดแบบพระเยซูเจ้าเขาจะอยู่แบบพระเยซูเจ้า และดังนี้แหละ ที่พวกเราบอกว่าเรามั่นใจว่าความเชื่อกำลังทำงานอยู่ในตัวของเรา เพราะมันกำลังเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนดีขึ้น ก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพร แห่งการกลับคืนชีพ ความ มั่นใจความสุขใจ ที่พระเยซูเจ้าประทานให้แก่เราแล้วนั้นได้เป็นของพี่น้องทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์